อยู่ผม JoeRealtech อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปดูเจ้า Suzuki Ciaz นะครับ คันนี้ได้ทำการไล่ข้าง ได้ทำการมีพวกท่อ ID เปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนคอยมาแล้วครับ ก็ จะทำการติดตั้งกล่อง standalone แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม รถคันนี้เป็นรถจากสำนักพี่หนึ่งฝา Suzuki Ciaz นะครับ อันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่
อันนี้เหรอ มีคลัตช์ มี หัวฉีด
ไล่ข้างนะ
ไล่ข้างครับ ไล่ข้าง
ก็เดี๋ยวรอดูแรงม้ากัน
ได้ครับผม
นะครับ มี ใครสนใจก็ติดต่อได้ ก็เดี๋ยวเราไปรอชมแรงม้ากันครับ
ยังพี่ยัง
นี่ครับรันเพื่อดูรถเดิมคร่าวๆก็ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่กล่องสแตนกันดู นี่รถเดิม ตอนนี้เราใส่ปลั๊กอุดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่กล่องสแตน เมย์ถือหน่อย
นี่เขาเรียกว่าโจ้มอแก๊ส
โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าจะต่างกันประมาณไหน
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วครับ ก็เราจูนกล่อง stand เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกัน นี่ครับ อันนี้คือเป็นรถเดิมที่เราอุดวัดค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 97 เนาะสามค่าเราจะวัดเพื่อหาค่าเฉลี่ยกลางนะครับ นี่อันนี้จะเป็นกราฟของรถเดิม จะเป็นชุดนี้ เป็นกราฟชุดนี้ครับ แล้วก็หลังจากใส่กล่อง stand ไปเนี่ยเห็นได้เลยว่าเราวัด 3 ครั้งเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกัน แรงม้ากับ torque แล้วก็ดูกราฟครับขี่หมดเลย ขี่จากของเดิม happy นะ
happy ครับแจ๋ว
โอเคครับพี่
ครับแจ๋ว
โอเคครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ JDC แล้วก็ที่ไหนบ้างเนี่ย
อ่ะ
127 Car Wash
127 Car Wash
พี่โย พี่โย นี่นะครับ127 Car Wash แล้วก็ทีมงาน
กล่อง Realtech System RTS
ของ Realtech System นะครับผม
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจติดกล่องหรืออะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทางเพจ Facebook YouTube โอเคครับ สวัสดีครับ